นี่แหละหูฟังบลูทูธตัวท็อปดีตลอดกาลไม่มีเอา ใครยังใช้หูฟังธรรมดาในรถบรรทุกระวังพลาดของดี Kawa N สาม หูฟังบลูทูธสำหรับรถบรรทุกโดยเฉพาะไม่ใช่หูฟังแฟชั่น แต่เป็นหูฟังบลูทูธที่ออกแบบมาสำหรับคนทำงานหนักจริง เสียงรบกวนโคตรดี ต่อให้พี่ขับรถ สิบ ล้อ สิบแปด ล้อ เปิดกระจกลมเข้าเสียงเครื่องดังปลายสายยังได้ยินเสียงพี่ชัดเหมือนนั่งข้างกันเลย ไม่พอแค่นั้นนะ แบตโหด สามสิบแปด ชั่วโมง ที่บางคนออกทริป สองสาม วันหูฟังทั่วไปเท่ากับต้องชาร์จวันละสองรอบ แต่ Kawa N สาม ชาร์จครั้งเดียวใช้งานได้ยาวๆได้เกือบทั้งสัปดาห์เลย ขับยาวโทรทั้งวันไม่ต้องกลัวแบตหมดกลางทาง รุ่นนี้ไม่ได้ขายดีเพราะโฆษณา แต่เพราะพี่ๆคนขับใช้แล้วบอกต่อกันจริง ยอดขายตอนนี้เกิน หมื่นห้าพัน กว่าชิ้นแล้ว ถ้าไม่ดีไม่มีทางขายได้ขนาดนี้ ถ้าพี่เป็นคนขับรถบรรทุกแล้วกำลังหาหูฟังบลูทูธที่เสียงชัดแบตอึดใช้งานหนักได้จริง Kawa N สาม คือรุ่นที่พี่ไม่ควรพลาด ของมันต้องมีเลย รีบกดตะกร้าซ้ายมือได้เลย